إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ท่านครับ ขออนุญาตที่จะได้ย้ำเตือนตัวของกระผม และพี่น้องทุกท่าน ให้มีการตั้งมั่นอยู่บนความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆไม่ว่าเราจะอยู่ณสถานที่แห่งใดก็ตาม เพราะการตักวาหรือว่าความยำเกรงนั้นถือว่าเป็นเสบียงที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายได้รับความปลอดภัยทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องครับก่อนอื่นต้องขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้นได้ทรงทำให้เราท่านทั้งหลายมีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ และได้มีโอกาสมาละหมาดจุมอะห์ร่วมกันณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งถือเป็นเนียมัตความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรา เพราะว่าการมีชีวิตอยู่นั้นก็หมายถึงการที่เรานั้นมีโอกาสที่จะประกอบอามัลอิบาดะห์คุณงามความดีต่างๆเพิ่มเติมได้อีก ซึ่งแตกต่างจากบรรดาผู้ที่เขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วพวกเขาเหล่านั้นไม่มีโอกาสอีกแล้วที่จะย้อนกลับมาประกอบคุณงามความดีต่างๆเช่นเช่นเดียวกันกับเรา พี่น้องผู้มีอีหม่านทุกท่านครับ ในฐานะที่เรานั้นเป็นมุสลิม เราเกิดมาบนโลกดุนยาใบนี้ไม่ใช่เพียงแค่การใช้ชีวิตให้ผ่านไปในแต่ละวันอย่างไร้จุดหมาย แต่ถ้าว่าเรานั้น ต่างมีหน้าที่อันสำคัญยิ่งที่ได้รับมอบหมายจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเรานั้นสามารถแบ่งหน้าที่ออกเป็นหลักๆสองประการด้วยกัน ประการแรกนั่นก็คือหน้าที่ระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือก็คือหน้าที่ของการเป็นบ่าวที่จะต้องสักการะต่อพระองค์เพียงองค์เดียวเท่านั้น และไม่มีภาคีใดๆสำหรับพระองค์ ดังที่อัลลอฮฺได้ทรงตรัสว่า วะบุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอาจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺและอย่าได้ตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ ในประการต่อมาประการที่สองนั่นก็คือหน้าที่ระหว่างเรากับบรรดาผู้คนทั้งหลาย นั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องเป็นคนดีและเป็นประโยชน์แก่ผู้คนรอบข้าง เนื่องจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสร้างพวกเรามาให้อยู่ร่วมกันเป็นสังคมเพื่อที่จะได้คอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนั่นเอง โดยเหตุนี้การมีชีวิตอยู่ของเราบนโลกยาใบนี้จึงจะต้องอยู่แบบรู้หน้าที่ไม่ใช่ว่าอยู่ไปวันๆอย่างไร้จุดหมาย ดังนั้นคุตบะห์ในวันนี้จึงอยากที่จะได้พูดถึงวิธีการปฏิบัติตัวเพื่อให้เป็นประโยชน์กับทั้งตนเองและผู้คนรอบข้าง โดยมีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้รายงานว่า มีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและถามว่า โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ใครคือบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงรัก ท่านนบีก็ได้ตอบว่า อะฮับบุนนาสอิลัลลอฮิอันฟะอูฮุมลินนาสวะอะฮับบุลอามาลีอิลัลลอฮิอัซซะวะญัลละซุรูรุนยุดคิลุฮูอะลามุสลิมิน เอายักชิฟุอันฮุกุรบะตันเอายักดีอันฮุไดนันเอาตัดรุดูอันฮุจูอัน บุคคลที่เป็นที่รักยิ่งหน้าที่อัลลอฮ์คือผู้ที่ทำคุณประโยชน์แก่ผู้คนมากที่สุด และการงานที่เป็นที่รักยิ่งหน้าที่อัลลอฮ์คือการสร้างความสุขแก่พี่น้องมุสลิม และการกำจัดความยากลำบากให้หมดไปจากเขาหรือชำระหนี้ให้แก่เขาหรือกำจัดความหิวโหยออกไปจากเขา วะละอันอัมจียะมะอะคินลีฟีฮาจะตินอะฮับบุอิลัยยะมินอันอะตะกิฟะฟีฮาซัลมัสยิดิยะนีมัสยิดิลมะดีนะห์ชะฮรัน และสำหรับฉันนั้นการที่ได้เดินไปกับพี่น้องของฉันที่กำลังเดือดร้อน ย่อมเป็นที่รักยิ่งสำหรับฉันยิ่งกว่าการปิดตัวอยู่ในมัสยิดแห่งนี้ซึ่งหมายถึงมัสยิดแห่งเมืองมะดีนะห์ เป็นเวลาหนึ่งเดือนเสียอีก วะมันกัฟฟะวะรบะฮูซะตะรัลลอฮุเอาเราะตะฮูวะมันกะซอมะไวฎะฮูวะลาชาอะอันยุมดียะฮูอัมดอฮูมะละอัลลอฮุกอลบะฮูรอจาอันเยามัลกิยามะห์ และผู้ใดที่ระงับความโกรธได้อัลลอฮ์จะทรงปกปิดความผิดของเขา และอัลลอฮ์จะทรงเติมเต็มหัวใจของเขาด้วยความหวังในวันแห่งการฟื้นคืนชีพ วะมันมาชามะอะคีฮิฟีฮาจะตินฮัตตาตะตะฮัยยะละฮูอัสบะตัลลอฮุกอดะมะฮูเยามะตะซูรุลอักดาม และผู้ใดที่เดินเคียงข้างพี่น้องของเขาในยามที่ขัดสนจนกระทั่งปัญหานั้นได้รับการแก้ไข อัลลอฮ์จะทรงทำให้เขานั้นมั่นคงในวันที่เท้าของเขานั้นลื่นไหล ดังนั้นหะดีษบทนี้จึงทำให้เรารู้ว่าบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงรักนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความร่ำรวยฐานะหรือว่าหน้าตาทางสังคม แต่หากคือคนที่มีอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงและปฏิบัติตัวให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นทำให้คนรอบข้างเมื่ออยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีความสุข และเป็นคนที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอนั่นเอง โดยอัลลอฮ์ได้สั่งใช้ให้ผู้ศรัทธานั้นกระทำความดีกับผู้คนทั้งหลาย โดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ชิดเรา โดยเริ่มต้นกับคนที่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดนั่นก็คือพ่อแม่ของเรา ซึ่งมีความสำคัญกับชีวิตของเรามากๆโดยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะกอฎอร็อบบุกะอัลลาตะบุดูอิลลาอียาฮูวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานา สุเราะห์อัลอิสราอ์อายะห์ที่ยี่สิบสามความว่า และพระเจ้าของพวกเจ้าบัญชาว่า พวกเจ้าจะต้องไม่เคารพภักดีผู้ใดนอกจากพระองค์เท่านั้น และจะต้องปฏิบัติดีกับบิดามารดาของพวกเจ้า ซึ่งการทำความดีกับพ่อแม่นั้นมีมากมายหลายวิธี ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่นั้นก็คือการเชื่อฟังการปฏิบัติตามคำสั่งของท่านและการทำให้ท่านทั้งสองนั้นรู้สึกพอใจ โดยมีหะดีษที่รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอัมได้เล่าว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ริฎัลลอฮิฟีริฎัลวาลิดัยนิวะซะกะตัลลอฮิฟีซะกะติลวาลิดัยนิ รอวาฮุติรมิซี ความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์อยู่ที่ความพึงพอใจของพ่อแม่และความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์ก็อยู่ที่ความโกรธกริ้วของพ่อแม่ด้วย และการทำความดีกับท่านทั้งสองในขณะที่ท่านนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นก็คือการขออภัยโทษให้แก่ท่าน การทำตามสัญญาที่ท่านทั้งสองนั้นได้เคยให้ไว้ และการทำดีกับเพื่อนๆของท่าน โดยมีชายคนหนึ่งจากบันีซาลามะได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและได้ถามท่านนบีว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ มีอะไรเหลือให้ฉันทำอีกไหมเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูของฉัน ต่อบิดามารดาของฉันหลังจากที่ท่านทั้งสองเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว ท่านนบีก็ได้ตอบว่านะอัมมี อัสศอลาตุอะลัยฮิมา การขออภัยโทษให้กับท่านทั้งสองวันอิสติกฟารุละฮุมา อัสศอลาตุอะลัยฮิมาการขออภัยให้ท่านทั้งสองวัลอิสติกฟารุละฮุมาการขออภัยโทษให้แก่ท่านทั้งสอง วะอินฟาซุอะฮดิฮิมามิมบะดิฮิมา การทำตามเจตนารมณ์ของท่านทั้งสองหลังจากที่ท่านนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว วะอิกรอมุซอดีกิฮิมาการให้เกียรติเพื่อนของท่าน วะซิละตุรรอฮิมอัลลตีลาตูซอลุอิลลาบิฮิมา และการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติของท่านทั้งสอง ดังนั้นการทำความดีกับพ่อแม่นั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าท่านนั้นจะยังคงมีชีวิตอยู่กับเราหรือว่าท่านทั้งสองจะจากไปแล้วก็ตาม เพราะว่าการทำดีกับพ่อแม่นั้นเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงโปรดปรานยิ่งเป็นความดีที่เป็นความสำคัญรองลงมาจากการเคารพภักดีต่อพระองค์นั่นเอง ประการต่อมาคือการทำความดีกับเครือญาติทั้งใกล้และไกลเด็กกำพร้าคนยากคนจนเพื่อนบ้าน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครือญาติโดยมีหะดีษที่รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มันซัรรอฮูอันยุบซะตะละฮูฟีริซกีฮิวะอันยุนซะละฮูฟีอัซริฮิฟัลยะซิลรอฮิมะฮูมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ ผู้ใดปรารถนาที่จะทำให้อายุยืนและมีริสกีที่กว้างขวางดังนั้นก็จงเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ และในส่วนของเด็กกำพร้าอิสลามก็สั่งให้เรานั้น คอยดูแลผู้คนเหล่านี้ด้วยโดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อานะวะกาฟิลุยะตีมฟิลญันนะฮ์กะฮาดา ฉันกับคนที่ดูแลเด็กกำพร้าจะได้อยู่ร่วมกันในสวรรค์แบบนี้โดยที่ท่านนบีนั้นชูนิ้วชี้กับนิ้วกลางขึ้นมาโดยแยกออกจากกันเล็กน้อยในลักษณะแบบนี้ นั่นก็หมายถึงรางวัลอันยิ่งใหญ่ที่จะตอบแทนสำหรับคนที่ดูแลเด็กกำพร้านั่นก็คือการได้อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสวนสวรรค์นั่นเอง ต่อมาในส่วนของเพื่อนบ้านอิสลามก็ให้ความสำคัญเช่นกัน โดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มาซาลาญิบรีลูยูซีนีบิลจารีฮัตตาซอนันตุอันนะฮู ซะยุวัรริซุฮูมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ บ่อยครั้งที่จิบรีลกำชับฉันให้ทำความดีกับเพื่อนบ้านจนฉันคิดว่าเพื่อนบ้านนั้นจะรับมรดกด้วยกันได้ ซึ่งคำกล่าวนี้ แสดงถึงการทำดีกับเพื่อนบ้านนั้นมีความสำคัญมากเพียงใดนั่นเอง ดังนั้นอย่าคิดว่าไม่สำคัญแม้ความดีเพียงเล็กน้อยก็ได้รับผลบุญเช่นกัน โดยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ลาตะฮกิรันนะมินัลมะรูฟีชัยอันวะลาอันตัลกออะคอกะบิวะจฮิตัลกิน ท่านอย่าได้ดูหมิ่นความดีเพียงเล็กน้อยแม้เป็นเพียงการทักทายพี่น้องของท่านด้วย ใบหน้าที่ร่าเริงก็ตาม แต่ท่านนบีก็ได้กล่าวต่ออีกว่า วะอิซาตอบัคตะมะรกะตันฟะอักซิรมาอาฮาวะ วักริฟลิจีรอนิกะมินฮา เมื่อท่านทำแกงก็จงทำให้เยอะและแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านของท่านด้วย ต่อมาก็คือการทำความดีกับผู้คนโดยทั่วไป ศาสนาอิสลามนั้นก็ได้สอนให้เรานั้นทำตัวให้เป็นที่ปลอดภัยแก่ผู้คนรอบข้างและเป็นคนที่มีมารยาทดีต่อต่อผู้คนเหล่านั้น ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สั่งใช้เราในแบบกว้างๆไว้ว่าผู้ศรัทธานั้นจะต้องไม่ทำร้ายคนอื่น ทั้งคำพูดและการกระทำ โดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อันมุสลิมูมันซาลิมัลมุสลิมูนะมินลิซานิฮิวะยะดิฮิ ผู้ศรัทธาที่แท้จริงก็คือคนที่ผู้ศรัทธาคนอื่นนั้นปลอดภัยจากลิ้นและมือของเขา และอีกหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีได้กำชับพวกเราว่า อิตตะกิลละไฮซุมากุนตะ วะอัตบิอิสซัยยิอะตัลฮะซะนะตะตัมฮุฮะ วะคอลิกินนาสบิคุลุกินฮะซะนิน จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามและจงทำความดีเพื่อลบล้างความชั่วและจงปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยมารยาทที่ดี นั่นก็หมายถึงคนดีเมื่ออยู่ที่ไหนก็ตามคนรอบข้างนั้นก็จะได้รับความสงบสุขและรู้สึกปลอดภัย ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่ไม่ดีเมื่ออยู่ที่ไหนก็ตามสังคมนั้นก็จะได้รับความเดือดร้อนจากความชั่วของเขา ดังนั้นผู้ศรัทธาไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามให้นึกเสมอว่าเรานั้นจะต้องได้รับผลบุญจากการทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ผู้คนรอบข้างเพราะเมื่อใดก็ตามที่เรานั้นได้ช่วยเหลือพี่น้องของเราอัลลอฮ์ก็จะทรงเมตตาเราและช่วยเหลือเราเป็นการตอบแทน โดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันนัฟฟะซะอันมุสลิมินกุรบะตันมินกุรบิดุนยานัฟฟะซัลลอฮุอันฮุกุรบะตันมินกุรบิยามัลยามิลกิยามะห์ ผู้ใดที่บรรเทาความทุกข์ยากให้แก่พี่น้องของเขาในโลกดุนยาใบนี้อัลลอฮ์ก็จะทรงบรรเทาความทุกข์ยากให้แก่เขาในวันกิยามะห์ วะมันยัสซะรออะลามุอซิรินฟิดดุนยายัสซะรัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ผู้ใดที่ให้ความสะดวกแก่ผู้ที่ลำบากในโลกดุนยาใบนี้อัลลอฮ์ก็จะทรงให้ความสะดวกสบายแก่เขาทั้งในโลกนี้และโลกหน้า วะมันซะตะรออะลามุสลิมินฟิดดุนยาซะตะรัลลอฮุอะลัยฮิฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ผู้ใดที่ปกปิดบาปความผิดของพี่น้องของมุสลิมในโลกนี้อัลลอฮ์ก็จะทรงปกปิดความผิดของเขา ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า วัลลอฮุฟีเอานิลอับดีมากานะอับดุฟีเอานิลอะคีฮิ และอัลลอฮ์จะทรงให้การช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ตราบใดที่บ่าวของพระองค์นั้นให้การช่วยเหลือพี่น้องของเขา ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับบทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากหะดีษของท่านอิบนุอุมัรในวันนี้นั่นก็คือความสำคัญของการทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ผู้คนรอบข้างโดยที่เรานั้นจะต้องเริ่มต้นกับคนที่ใกล้ชิดเรามากที่สุดก่อนนั่นก็คือพ่อแม่ของเราเครือญาติของเราเพื่อนบ้านของเราเด็กกำพร้าไปจนกระทั่งผู้คนอื่นๆในสังคม และขอให้เรานั้นอย่าได้มองข้ามความดีใดๆแม้เราจะเห็นว่ามันเป็นความดีแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม เพราะความดีแม้เพียงเล็กน้อยนั้นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นตราบใดที่เรายังคงช่วยเหลือพี่น้องของเราอัลลอฮฺก็จะทรงช่วยเหลือพวกเราอย่างแน่นอน อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصرهم على عدوهم اللهم آمنهم في أوطانهم اللهم كن لهم وليا ونذيرا ومعينا وظهيرا اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر.